สวัสดีครับ วันนี้เรามารีวิวเจ้าตัว Everest Sport นะครับผมตัวนี้เป็นตัวเพิ่มแพ็กเกจนะครับ ราคาจำหน่ายอยู่ที่ 1,542,000 บาทนะครับ วันนี้มาพร้อมกับชุดแต่ง Victor แล้วก็เปลี่ยนยางนะครับผมเป็นยางโตโยนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 2.0 ลิตรนะครับผม 170 แรงม้าเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนะครับ ด้านหน้าก็จะมีกระจังหน้านะครับผม แล้วก็ชุดสเกิร์ตนะครับผมด้านล่าง ตัวนี้เป็นของ Victor นะครับ รอแบบนี้เลยนะครับผม โปรโมชั่นตอนนี้นะผมก็ ดาวน์ 25% นะผมดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ 1.49 นะครับผม ชุดแต่งตัวนี้ลูกค้าซื้อเพิ่มเองนะครับผม ก็เป็นงานที่ประกบเข้าไปนะครับผม ส่วนตัวนี้ยางนะผมโตโย Open Country นะครับผม 275 55 R20 ก็ประมาณ 20,000 กว่าบาท รวมๆแล้วก็ชุดแต่งก็จะอยู่ที่ประมาณ 40,000 กว่าบาทนะครับ นี่นะครับ เพิ่มออปชั่นก็จะมีกล้องรอบคันแบบนี้นะครับ ตัวกระจกก็จะมี blind spot เพิ่มความปลอดภัย ติดฟิล์มเซรามิก ติดกันสาดนะครับผม ติดเบ้ากันรอยนะครับผมทำคิ้วล้อเป็นสีดำเงานะครับล้อแม็กเดิมอลลอยขนาดขอบ 20 มาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับผมสีดำ ไฟท้ายเป็น LED นะครับผมตัวนี้เราทำการ wrap หลังคาสีดำเงาให้ด้วย ด้านหลังก็จะมีเป็นสเกิร์ต Victor นะครับผมเป็นท่อคู่นะครับผมตัวนี้เป็นท่อหลอกนะครับหล่อๆแบบนี้เลยนะครับผมเห็นไหมครับสวยมากนะครับผมรุ่นนี้น่าใช้นะครับผมเพิ่มออปชั่นราคาประหยัดนี้นะครับใครสนใจก็ทักเข้ามาได้นะครับผมทางใต้ คลิปนี้ หรือว่าจะเป็นโทร 0927321988 ได้นะครับ ผมเซลล์จ๊ะเอ๋นะครับผมนี่ภายในนะครับ ภายในก็เป็นเบาะหนังทรงสปอร์ตนะผมปรับไฟฟ้าหน้านะครับนี่เบาะทรงสปอร์ตเขารูป แบบตั้ง touch screen นะผมรองรับ Apple CarPlay Android Auto หล่อๆนะผมพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ แท่นชาร์จไร้สายนะครับ เบรกมือไฟฟ้า คอนโซลหน้านี้นะครับผมที่วางแก้วนะผมพรมนะผม 6D นะครับ นี่นะครับ นี่ ฝาท้ายไฟฟ้านะครับผมแบบ hands-free นะผมสามารถใช้เท้าเตะเข้าไปแล้วก็เปิดได้นะผมพรม 6D นะครับผมที่เราแถมให้กับลูกค้านะครับ สามารถเลือกสีได้ ครบจบที่นี่เลยนะผมดอกเบี้ยต่ำๆนะผมยังไงก็ฝากไว้ด้วยกับอีกหนึ่งผลงานนะผมกับตัว Ford Everest Sport นะครับผมตัวนี้สีขาวมุกรอแบบนี้ให้ครบจบที่จ๊ะเอ๋นะครับผมสนใจโปรโมชั่นไหนสอบถามกันได้นะครับผมยังไงวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ